ไปวัดเลยไปวัดเลย ตรงไปพุ่นเลย ไปหาหลวงตา เออนี่แหละแล่นนี่นี่ละตรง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 ทางมันจะตกทางแล้ว
นั่งข้างหน้ามันนั่งหัวเออเก่งแล้วมัน
อืม ยกนิ้วโป้งนะ ให้ตรงทางตรงทาง เงี้ยเรียนตกทางเด้อ อ้าวใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยเบิ้ง ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอย ถอยเด้อ เออ พอพอเอาใส่เดินนะ เดินนะใส่เกียร์เดินนะเออ ให้มันตรงทางเลย <laughs> เออ เฟืองมันหลุดว่ะ อืม อ๋อ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เออถอย เออ หูเรื่องนะแม่พ่อ เดินนะ เออ เดินนะ โอเค มีการเกาหัวอีก <laughs> ว่ามันแนวทางนี่แต่มันขับรถ <laughs> พี่กลับมาพี่กลับมาพี่ เออเลี้ยวเข้าบ้าน พุ่นเลยไปพุ่นเลย ตรงเข้าไปอูรถพุ่นเลย พุ่นเลยไปพุ่น เออ เหยียบมาทั้งพี่ <laughs> ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วถอยหลัง นี่เดี๋ยวมันจะพัง มันจะพังถอยหลัง เออ ไอ้ ไอ้นี่ ล้อฟรีเลยมึง เดินนะ พอพอพอถอยหลัง ถอยหลัง ติดหลุม พอปะจอดปะ จอดไว้ปะ พออยู่ปะ เออดับเครื่อง เออ มาลงมาที่นี่ โอ้ ตายตายตาย เยี่ยมอยู่บ่เยี่ยมอยู่บ่ไหนเยี่ยมบ่โอ้